สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับ Marvel Future Fight 2 patch เก่า ในวันนี้ก็เป็น patch Dark Avengers นะครับโอเค ดูอัปเดตกันหน่อยซี คราวนี้เรามาดูตัวใหม่ของ patch Dark Avenger กันก่อนนะครับ Sentry ครับ นี่แหละเขาเรียกว่า Heroes ของแท้ ฮีโร่แบบยุค 80 มันต้องแบบนี้แหละครับ นี่แหละ โรเบิร์ต เรโนที่เคยติดยาทำการขโมยเซรุ่มเซนทรีสีทองจากห้องทดลองที่กำลังทำการวิจัย การพัฒนาและการเกิดใหม่ของเซรุ่ม super soldier แต่ทันทีที่ซึมซับเซรุ่มเข้าไปพลังพระอาทิตย์ล้านดวงก็เกิดระเบิดขึ้นในตัวเขาและเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเซนทรีจากเด็กติดยาธรรมดาขโมยหลอดยามากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้ฮะ แต่ภายในร่างกายเขานั้นพระอาทิตย์ล้านดวงเองก็มีด้านมืดอยู่มันเป็นสิ่งทำลายล้างที่ถูกเรียกว่าวอยเขาควบคุมและยับยั้งตัวตนคนอื่นฮะ <laughs> ไม่ใช่เขาควบคุมและยับยั้งตัวตนอื่นของเขาเอาไว้และเซนทรีก็พยายามเสมอเพื่อที่จะเป็นฮีโร่ที่แท้จริงที่เรียกร้องให้เกิดความดีงามทำไมที่มามันโหดมากเลยฮะ โรเบิร์ตเลโนติดยานะฮะทำการขโมยเซรุ่มสีทองออกมาแล้วแม่งกลายเป็น ระดับเทพเจ้าโดยแม่เจ้า ชิบหาย มาดูครับเซนทรี มึงมาเป็นดอมเลยอ่ะจากคนขโมยซีดีสู่ฮีโร่ของวีรบุรุษของโลกอ่ะอะไรนะอาชญากรอันดับหนึ่งกูงงมากเลยมึงทำไมมึงขโมยซีดีอะไร ซีดีมันแพงมากเลยใช่ไหมเรื่องพวกนั้น โอ้ ต่อไปครับ สำหรับดีไซน์นะครับเอาไปเลยพูดแบบไม่ fake นะฮะเอาไปเลย3 เต็ม 10ครับเชยชิบหาย <laughs> ดีไซน์แม่งยังเชยแถมยังเป็นฝรั่งผมยาวนะมันได้อีก โอ้ยโคตรตัวประกอบเลยอ่ะแม่งถ้าไม่คุ้นชื่อมันมาเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเทพสุดๆขนาดนั้นนะเซนทรีมาแต่เราอย่ามาตัดสินที่ความคลาสสิกครับ เรามาดู skill หนึ่งกันก่อนครับคุณดูอย่างไฮเปอร์เลียนดิมันเป็นอย่างนั้นแต่มันยังโคตรเท่โคตรดี skill หนึ่งครับ มานี่เป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดในมาเวลแม่เจ้าเซนทรี skill หนึ่ง โอ้โหสุดยอดนะพระอาทิตย์ล้านดวง โจยโจยโอ้โหเอาไป4 เต็ม 10ครับผมแหมเสยแล้วมีพระอาทิตย์เสยขึ้นมา skill 2ครับ โอ้โหโห เร็ว โอ้โหอันนี้9 เต็ม 10เลยครับเคลื่อนไหวในพริบตา เคลื่อนไหวในพริบ <laughs> เคลื่อนไหวใน คุณฟังคำควบกล้ำที่ถูกต้องนะครับเคลื่อนไหวในพริบตรานี่ไงล่ะไม่ใช่เคลื่อนไหวในพริบตานะสุดยอดไอ้บ้านี่มันร้ายจริงๆเร็ว นายขยับตัวหรือเปล่าเนี่ย skill 3ครับ โอ้โห โอ้ย มันต้องอย่างเงี้ยครับ10 เต็ม 10เลยครับเฮ้ยบ้าน่ะ เฮ้ยโอ้ไออันนี้สุดยอดจริง โอ้โหพระอาทิตย์ล้านดวงจริงครับ ต่อไป skill 4ครับ โอ้โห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  น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะเนี่ยเสียดาย9เต็ม10ครับ skill 5ครับ อุ้ยแสบตาอย่างกับปิกาจูช่อง9ตอนนู้นโอ้โห อ่ะมันมีเท่านี้เองเหรอมันมี buff skill อะไรอย่างงี้ไหมฮะ อันนี้เอาไป7เต็ม10แล้วกันมี buff ไหมครับ ไม่มีเหรอ โอ้โหก็ยังเหมือนเดิม โอ้โหมันยังเหมือนเดิมเวลาไม่เคยเปลี่ยนฉัน ยังเป็นอย่างนั้นเลย โอ้เสียดายอ่ะงั้นดู skill T3 กันนะครับ โอ้ยโอ้โห หมัดเอาจริงนี่หว่าเนี้ยหมัดกูก็ว่าแล้วคุ้นๆเหมือนใครนี่ถ้าโกนหัวนี่คือรู้เลย นี่มันต่อยแบบเอาจริง skill 5 heal แรงก็บอกจงให้คะแนนซะจงบูชา นะแต่ว่า T3 เมื่อกี้10เต็มนะครับสุดยอดเมื่อกี้ เซนทรีนี่ เทพไม่เสียเปล่าจริงๆโมเลกุลแมน <laughs> คลาสสิกสมกับเป็นต้นฉบับดีจริงๆครับโมเลกุลแมนนะ คุณอย่าดูถูกครับดูจากดีไซน์ข้างนอกเนี่ยความคลาสสิกตัวละครนี้นี่เป็นตัวสุดยอด iPad อันนั้นนี่คือมันเอาซะตัวระดับ top ของมาเวลมาเลยนะนะ โอเว่นลีสเคยเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานใน Acme Atomic Corporation เขาใช้ชีวิตโดยการหวังเพียงว่าความพยายามของเขาจะได้รับการยอมรับสัมวันหนึ่ง หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุถูกปกคลุมไปด้วยรังสีระหว่างที่กำลังซ่อมเครื่องที่ทำงานด้วยพลังงานร่างกายของเขาก็สามารถควบคุมพลังงานและสสารที่เล็กที่สุดได้โอเว่นที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นโมเลกุลแมนนั้นเขาแสดงให้เห็นถึงพลังมหาศาลของเขาและส่งอิทธิพลมหาศาลให้กับจักรวาลมหาศาลจนถึงขั้นที่ไม่อาจจะคำนวณได้อย่างมหาศาลโอ้โหบ้าเอ้ย แม่งระดับตัวท็อปของมาเวลมาทั้งนั้นเลยอ่ะ มีคนให้ข้อมูลบอกตามเนื่องเรื่องโมเลกุลแมนเป็นระเบิดที่ถูกส่งมาเพื่อทำลายจักรวาลผมก็ว่ามันพูดยาสนะ มันยาสเลยอะอย่างเงี้ย มาครับ โอ้ เฮ้ยเปิดตัวลงมาแบบ เท่ว่ะเปิดตัวลงมาได้ดูแบบนี่แหละพลัง skill 1ครับ โอ้โห10เต็มครับทุกคนทุกท่านครับ ท่านผู้เจริญ skill 2ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว เซนที่เขินเลยกูโอ้โห โอ้โห อันนี้เราพูดถึง moment ท่วงท่าและการออกแบบ skill ล้วนๆนะฮะเรียกได้ว่า10เต็ม10นะมัน skill 3ครับ โอ้โห โมเลกุลไหม โอ้โหเมื่อกี้ครับ Sentry นะครับเด็กติดยาขโมยหลอดยาส่วนนี้เด็กซ่อมเครื่องฮะเครื่องระเบิดไม่ใช่จะบ้าเหรอ อันนี้ก็10 เต็ม 10ครับ โคตรโหดอะ skill 4ครับ โอ้โหโอ้ยแสบตา โอ้โห มันคุณแมนทุก skill คือ ulti ของเขา10 เต็ม 10 skill 5ครับ อ้าวทำไมมันดูธรรมดากว่าที่คิด9 เต็ม 10แล้วกัน The Black Hole อุ๊ยไม่ชักไม่ธรรมดาแล้วมีระเบิดถ้าแสบตาตาพร่าไปเลยนี่ระดับ cosmic ของจริง ดู skill ที่3ครับ โอ้โห patch นี้แม่งโหดจริงครับ10 เต็ม 10ครับ โมเดกุลแมน โอ้แสบตาขนาดนี้นี่มันต้องป้องกันแสงสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีเขียวด้วยแว่น OPHTUS แว่นกันแสงที่นิยมในหมู่สตรีมเมอร์รวมไปถึงนักกีฬา e-sport มาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้ Code gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทด้วยอีกต่างหากตัวละครใหม่อย่างเยอะเลย patch นี้นี่ครับมูนสโตน ด็อกเตอร์คาร่าโซเฟนที่เคยเป็นจิตแพทย์ยอดอัจฉริยะอุ๊ย ด็อกเตอร์คาร่าโซเฟนที่เคยเป็นจิตแพทย์ยอดอัจฉริยะคนหนึ่งเธอรับคนไข้ผู้ป่วยโรคจิตมาหนึ่งคนผู้ป่วยคนนั้นนั่งหยอดเธอทุกวันจนเธอเคลิ้มตามและ ผู้ป่วยคนนั้นก็ได้ถามว่าเธอจะอยู่เพื่อฉันไหม แล้วก็จับเธอโยนลงหลอดไอ้หานั่นจู่ๆก็โดดลงมาตามแล้วก็ อ๋อถูกก็ว่าคุณ ไม่ใช่ เธอได้เข้าร่วมการทดลองที่ขัดกับจริยธรรมของคนไข้อยู่บ่อยๆหลังจากที่เธอโน้มน้าวให้ส่งสิ่งประดิษฐ์ เอาใหม่ผมจะอ่านตามที่เขาพิมพ์เลยนะ หลังจากที่เธอโน้มน้าวให้ส่งสิ่งประดิษฐ์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดพลังงานเพียงอย่างเดียวของเธอจากมูนสโตนที่มีอยู่คาลากรับช่วยต่อคาลากรับช่วงต่อเป็นฮีโร่ก่อนหน้านี้มูนสโตนได้มอบพลังอันมากมายให้กับเธอไม่ว่าจะเป็นระเบิดพลังงานควบคุมแรงโน้มถ่วงและการเหาะเหินเดินอากาศ มูนสโตนที่ได้เป็นซูเปอร์วายร้ายหลังจากที่ใช้มูนสโตนที่ขโมยมาแล้วมูนสโตนก็เข้าร่วมมูนสโตนใน Dark Avengers แล้วทันเดอร์โบลต์ทำให้ความยุติธรรมของมูนสโตนในความหมายตามแบบของมูนสโตนเป็นจริงอย่างมูนสโตนขึ้นมาสุดยอดขอบคุณมากไปเลยครับดีไซน์เอาไปเลย9 เต็ม 10อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มีหลอกล่อยึกยักแวบวับสุดยอดครับเปิดตัวดีมากนี่คาดหวัง skill 1ครับ จะหาอีกแล้วเหรอทำไมมึงขอไปทีคิด skill ไม่ครบอย่างเงี้ยเหรอ แพลดไป4 เต็ม 10ครับผม skill 5ครับ ใหม่ใหม่นะใหม่มา2แพลดแพลดแพลด โอเคเอาไป5เต็ม10ครับผม skill 3ครับอันนี้น่าจะเป็นปล่อยพลังค้างป่ะ ไม่นะครับเราดูถูกเกินไปเฮ้ย ได้เห็นแรงโน้มถ่วงแล้ว โอเค เนี่ยครับ โอ้ยนี้10เต็ม10ครับผมได้เห็นทันทีครับพลังแรงโน้มถ่วง ต่อไป skill 4ครับ โอ้โหโอ้โห10เต็มแล้วครับตั้งแต่มี cutscene ทั้งนั้นโอ้โหอันนี้เป็น buff ปะ พลังแห่ง Moonstone ดู skill 1เพิ่มไหมฮะโอ้โหโอ้โหอ้าวชิบ นึกว่าจะ buff ไม่ใช่เลย อันนี้มันเป็น buff แบบอันนี้เฉยนี่ควบคุมจิตใจ4วิปริมาณความเสียหายที่รับเพิ่มขึ้นเทียบเท่า 20% มีโอกาส 100% ป้องกันความเสียหายทั้งหมด พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันกระเป๋าตังแก skill 5อู้อู้อู้อ้าอู้อู้อ้าอู้ โอ้ยขอด้านข้างหน่อยฮะ ดูว่าท่าบินยิงมันเท่ขนาดไหน เมื่อกี้เห็นแต่ข้างหลัง โอ้โหเท่มากดราก้อนบอลมาก8เต็ม10ครับ ต่อไป skill T3 ครับ เอ้ย skill 6เฉยๆเหรออ๋อ skill 6เฮ้ยอ๋อ skill 6เรียกเพื่อนมาฮะ อ๋อ อ้าว Moonstone หายไปไหนวะเมื่อกี้ อ๋อปล่อยพลังอันนี้อยู่10เต็ม10ครับผมโอเค ต่อไปนี่มา ตัวละครนี้เราเคยเห็นแล้วบ้างเห็นหน้าเขาบ้างแล้วนะครับในทอแร็กนาร็อกนะฮะตรงลานประลองโคลอเซียมนั่นเองนั้น อาเลสนะครับ เป็นน้องพ่อนะครับถ้าเป็นพี่พ่อหรือพี่แม่จะเป็นลุงเลสนะฮะไอ้นี่ก็3บาท5บาท อาเลสคือเทพเจ้าแห่งสงครามสมัยโบราณ เข้ามาจากห้วงมิติของเหล่าเทพเจ้าโอลิมปัส หลังจากที่ทำการต่อสู้ลากยาวหลายต่อหลายปีเมื่อมันจบลงอาเลสค้นพบว่าตนเองยืนอยู่ท่ามกลางเหล่าฮีโร่ในยุคปัจจุบันและทำการต่อสู้ในฐานะวายร้ายและยังเป็นฮีโร่มาหลายปีเอ้า ภายหลังการบุกรุกแบบลับๆของสกรัลอาเลสก็เข้าร่วมกับอเวนเจอร์สของนอร์แมนออสบอร์นและเข้าร่วมต่อสู้เพื่อโลกใบนี้เอ้า อะไรวะ แถมที่สำคัญคือต่อสู้ทำสงครามยาวนานเพลินจัดแม่งตัดภาพกลับมาเป็นปัจจุบันซะละ โอ้โหนี่ ต้องชื่อเรื่องนี้เลยครับทำสงครามมา 3,000 ปีรู้ตัวอีกทีก็ level max ซะแล้วโอ้โห ทั้งดาบทั้งขวานยอดดีไซน์เอาไปเลย10เต็มครับเพราะว่าแม่งก็ต้องประมาณนี้แหละครับ อาริส เดิมไม่เท่มากขนาดนี้ด้วยซ้ำอ่ะ skill หนึ่ง พุ่งชนแล้วขวานจามไอ้บ้าเอ้ย กูทำสงครามมา 3,000 ปีคิดท่าได้แค่นี้เอาไป1คะแนนพอ เฮ้ยอุ้ยเจ้าเฮ้ยจะยิงแล้ว skill 2 โอ้ยโอ้โหกำลังจะบ่น ซ้ายขวาซ้ายขวา จุบชุบฟันโอ้โหเสยนี่7เต็ม10ครับสุดยอด skill 3ครับ หมุนอีกแล้วอุ้ย เฮ้ยแต่เขามีการปล่อยพลังหมุนควงออกไปด้วยโอ้สุดยอดครับ โอ้ อัตรา critical เพิ่มโอ้ ดูดิ เนี่ยมันปล่อยไปด้วยเอาไป9เต็ม10เลยครับอย่างน้อยหมุนมันควรจะหมุนให้ได้ประมาณนี้แหละนะ ดู skill 4ของอาร์เลสครับ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งว่าเอาดาบปักพื้นแล้วเอาขวานตอกดาบตัวเองลงโป๊กโป๊ก มาตอกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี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 9เต็ม10เอ้ยเอาคะแนนความ create เอาไป10เต็มเลยฮะ ไม่คิดว่าจะเล่นมุกนี้ ต่อไป skill 5ครับ โอ้โหใช่ อาเลสนี่ทันโอ้โหทันสมัยให้รู้ซะบ้างว่ากูทำสงครามมาขนาดนี้กูอัปเดตตามเทรนด์ มีอาวุธหนักด้วยฮะ เอาปืนกลฟาดปุ๊บยิงกราดกราดยิงปุ๊บเตะปืนกลกระโดดยิงปุ๊บโยนปืนกลปุ๊บกระโดดลงมาโยนระเบิดปาระเบิดถือดาบต่อ10เต็มครับสุดยอดแม่งยิงหมดปาทิ้งหมดบ้าน skill 6เรียกเพื่อนมาช่วย โอ้ ดูไม่รู้เรื่องเลยแต่10เต็มครับเพราะมันดูมันอลังการเกินสุดๆไปเลย สุดยอด ต่อไปครับต่อไป ด้วยความที่เขามีแจกโปรนะฮะ ไอ้ที่มันเป็นแจกตัว5ดาวหรือตัวกี่ดาวอะไรไม่รู้ผมก็เลยต้องกดรับไปนะครับเนี่ยผมก็เลยรับไอ้นี่ไปครับ สกอร์เปียนนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปดู skill มันนะ แต่ผมไม่มีตัวไหนจะรับแล้วไงไอ้สายเขียวเนี่ยก็เป็นสกอร์เปียนไป ใน Marvel MCU แล้วก็ไอ้ที่ติดคุกใช่ไหมเดินตาแดงข้างหนึ่งมาแล้วอ่ะแล้วเดินมาคุยกับวอลเจอร์แล้วว่า นายรู้ไหมว่ามันเป็นใครทุกคนบอกว่านายรู้ฉันได้ข่าวแว่วมา วอลเจอร์บอกถ้าฉันรู้มันก็คงตายไปแล้วไอ้นี่ก็เอาหรอโถ่เอ้ยบ้าเอ้ยฉันเข้าใจผิดไปอ่ะอ้าวแล้วก็เดินออกไปเลย เวนกับ นี่แหละครับสกอร์เปียน แม็กโดนัลหิวแล้วเนี่ยตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วเอาไม่ แม็กกาแกนคือนักสืบเอกชนที่ถูกจ้างให้มาสืบหาตัวตนของสไปเดอร์แมนเขาได้รับเข้าร่วมการทดลองพันธุกรรมสัตว์และด้วยเหตุนั้นเขาจึงได้รับพลังและความปราดเปรียวเปรี้ยวเปรียวดุของแมงป่องมาถึงแม้ว่าเขาจะได้รับพลังที่แข็งแกร่งแต่เขากลับลืมสติสัมปชัญญะของตนเองและกลายเป็นวายร้ายจอมโหด และคุณดูแม่งพิมพ์เว้นนะ กลายเป็นวายร้ายอมโหด <laughs> จะอมโหดที่มีชื่อว่าสกอร์เปียน เขามีความสามารถล้าสมัยสมกับชื่อของเขาล้ำสมัย และเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของตนเองสำเร็จเขาสาบานเอาไว้ว่าจะเอาชนะสไปเดอร์แมนในฐานะที่เข้าร่วมทีมกับวายร้ายมากมายให้ได้ไปดูกันเลย มาดูทีเขาจะอมโหดและล้าสมัยขนาดไหน อุ้ย หมุนเฉยๆแต่ว่าพอมันเอาเป็นเอาหางหมุนนี่ผมรู้สึกโอเคอยู่นะฮะทุกคน ต่อไป skill 1ครับผม โอ้ยอันนี้9เต็ม10แต่ก่อนอื่นใดเราลืมพูดถึงดีไซน์ใช่ไหมสำหรับผมผมให้9เต็ม10ครับผมว่ามันโอเคอยู่ถึงจะเหมือนคนใส่ชุดมาสคอตแต่หางแมงป่องมันก็มีแสงด้วย skill 2ครับผม โอ้โห หมุนอีกแล้วเหรอ อ่ะเมื่อกี้ชมว่าหางหมุนอ่ะ7เต็ม10ไปครับ ต่อไป skill 3นี่คือดูดกลืนหมายเลข17มาก่อน ไม่ใช่เว้ย ยิงแสงอุ้ยแล้วแสงอยู่นานด้วย โอเค8เต็ม10ครับผม ต่อไป skill 4ครับ เฮ้ย โอ้โหเอาหางจิกหินเหวี่ยงขึ้นมายิงแสงใส่หินหินแตกหล่นใส่หัวโอ้โหแจ้งความเลยฮะถ้าอย่างเงี้ย ต่อ skill 9เต็ม10แล้ว ยิงหินให้หินหล่นใส่หัวมึงอ่ะเอาไอ้หางแมงป่องมึงอ่ะจิ้มมันไปเฮ้อะถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหมีการไปจิกหินขึ้นมาแล้วโยนหินขึ้นไปแล้วจิ้มหินให้หินหล่นใส่หัว พวกมึงเอาหางแทงมันก็ตายแล้วมั้งล้อเล่นหรอหยอกเล่นหยอกเล่น skill 5ครับ อุ้ย มองไม่ทันอ่ะรวดเร็ว รวดเร็ว stylish เท่ โอเคครับอันนี้9เต็ม10ครับอ่ะแล้วหมดแล้วหมดเท่านี้เลย4กดชาร์จครับ โอ้โห โอ้โหสมแล้วที่ให้คะแนนเยอะเอาไป10เต็มครับผมหินเยอะกว่าเดิมครับชาร์จ โอ้โหเหมือนออกคาถาฟ้าแซนคิงอ่ะ ดูดิยังขย่มไม่เลิกเลยอ่ะ ยอด เอ้ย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 อะไรของแก ต่อไปครับผม นี่ครับผม ดาเคนคุงเทวดาตกสวรรค์สำหรับดีไซน์ดาเคนเอาไป1เต็ม10ครับรอยสักบาดใจไม่ได้ช่วยอะไรเท่ากับคนโมฮอคแล้วถอดเสื้อแล้วกรงเล็บก็แหว่งแหว่งวินวิน อากิฮิโร่นั้นเสียคุณแม่ไปจากเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรมก็สู้ๆนะโอเคไปเราไปดู skill กันเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ อากิฮิโร่นั้นเสียคุณแม่ไปจากเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรมและถูกรับมาเป็นบุตรบุญธรรมของบ้านอื่น เขาใช้ชีวิตเรื่อยมาโดยไม่รับรู้ถึงสายเลือดที่แท้จริงของตนเอง ลูกชายของวูล์ฟเวอรีนที่ใช้ชีวิตวัยเด็กมาอย่างลุ่มลุ่มดอนดอน นั้นก็ได้ยอมรับชื่อดาเคนที่เขาถูกเรียกมาอย่างลับๆตลอดชีวิต หลังจากนั้นเขาก็เชื่อว่าตนเองถูกทอดทิ้งน้อยใจและแค้นเคืองในตัวตนของคนเป็นพ่อหวังว่าจะแก้แค้นให้ได้ ดาเคนที่ใช้เวลาหลายปีในฐานะวายร้ายได้ร่วมต่อสู้ในฐานะฮีโร่ไปพร้อมกับเหล่าเพื่อนร่วมทาง X Factor ของเขาเอง เหรอ ก็ดีนะ โอ้โหโอ้โหเจ้าปั๊บปั๊บเอามันสามารถลบล้างอคติเราได้เว้ย9คะแนนเปิดตัวสวยดี skill ที่1ครับ skill ที่1ตอนนี้ มีตีเข่าด้วย ปิช มียันมอนยันหลักนะเอาไป3เต็ม10เฮ้ยรู้ได้ไงอะ มอนยันหักครับผมใช้ได้ใช้ได้ ตีมันแทงเข่าทำไมวะพุ่งมาเสียบซะขนาดนั้น skill 2ครับ โอ้ยมีหมุนตัวด้วยครับผม5เต็ม10ครับผม โอเค skill 3ครับ ฮะ เสยแล้วสอบเอ้ยอ๋อแต่มันเป็นการเหมือนแบบเอากรงเล็บเสียบแล้วยกขึ้นแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมเอ้ยเท่เฮ้ยเท่เท่9เต็ม10ครับ อย่างกับท่า grappler อ๋อ skill 4ครับผม โอ้จะฮะ มันไม่โอ้โหขอไปทีปะเนี่ย นะ ต้องชาร์จโอ้โหชาร์จปุ๊บเอาไป10เต็มครับ โอ้ย skill อ้าว skill 3 skill 3เอาไป8เต็มครับ8เต็ม10 skill 5ครับ โอ้โหเฮ้ย มันมาเด็ดตรง skill นี้เหรอวะ ปราณสัตว์ป่า <laughs> ปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่5เขี้ยวคลา โอ้ โห10เต็ม10เลยเนี่ยดาเคน คุง ทีนี้ก็มียูนิฟอร์มใหม่นะครับก็จะเป็นยูนิฟอร์มของเจ้า นี่ Green Goblin Dark Avengers เนี่ยครับมาดูตัวอย่าง skill กันไหมครับ นี่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Green Goblin นี่ skin ก่อนหน้านี้นี่คือผมทนมานานมากนะครับมาพ่นไฟปิ้วๆบ้าบออันนี้ยังดีกว่าอีกนะครับ ในที่สุดนะแม่งไม่มีตัวตนของมึงเองเลยเนี่ยอันนี้มึงก็มาเปิ้ลนี่มึงมาเป็นยากาฮักเลยปุ๊บนี่มาเป็นไอรอนแมนมาดู skill กันเลยครับ นี่ครับ Green Goblin Dark เฮ้ยมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแก๊กด้วยอุ้ยเอาไป10เลยเงี้ย โอ้กูได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อื่นบ้างทีแล้วดูบินก็อย่างเท่เลย Green Goblin เนี่ยครับดู skill 1โอ้โห10เต็ม10ครับอันนี้แม่งดีกว่านี้อีก โอ้โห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  มานอร์แมนออสบอร์นมา skill 2โอ้โห9เต็ม10ครับโอ้โหนอร์แมนออสบอร์นไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดา skill 3 โอ้โห10 เต็ม 10ครับคุณดูล็อก โอ้ล็อกเป้า อาวุธหนักหนักจริงหนักจริงโอ้โห skill 4ครับ skill 4โอ้ย มามีคนบอกอ่านประวัติหน่อยเฮ้ยตัวละครนี่มีมาตั้งแต่เกมเปิดกรีนกอบบินน่ะ โอ้ ตั้งหลายปีมากนะครับไม่เป็นไรครับผมไม่ replay ซ้ำไปนั่งอ่านได้เลยในเกม มันไม่ใช่ตัวละครใหม่มันเป็นตัวละครมาตั้งแต่เกมเปิดเลยกรีนกอบบินเนี่ยโอ้โห อันนี้10 เต็มครับโอ้โห skill 5ครับ โอ้โหบินโอ้โหบิน โอ้โห ทีนิ้วแล้วระเบิดตุ้มโอ้โห สุดยอด10 เต็ม 10ครับแล้วต้องมีของมันต้องมี มีคนบอกว่าให้อ่านประวัติอ่ะขยันขยอจังประวัติมันเหมือนกันอันนั้นคุณต้องไปอ่านเอาเองถ้าว่ามันได้ชุดอันนี้มายังไงเนี่ยตอนนั้นเขาเทคโอเวอร์ชิลก็เลยเป็นผู้นำอเวนเจอร์แล้วก็ใช้ชุดไอรอนแมน นอร์แมนเวอร์จิลดันเต้เนโรออสบอร์นนักธุรกิจใหญ่ และเป็นพ่อของแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อนสนิทของปีเตอร์พอตเฮดหรือสไปเดอร์แมนใช้ชีวิตอีกด้านในนามของกรีนกอบลินเอ้ยไม่ใช้ชีวิตอีกด้านในนามของกรีนกอบลิน และเขาสร้างโศกนาฏกรรมแก่สไปเดอร์แมนมากกว่าศัตรูอื่นๆกูว่าให้เกรด4เลยดีกว่าครับผมภาษาไทยเกมนี้เอา4เอาเกรด4ต่อไปครับอยู่ดูยูนิฟอร์มอันนั้นเป็นยูนิฟอร์มของ Blue Eyes White Dragon นะครับอันนี้ก็รีบเล่นจังเลยเลื่อนยังไม่เจอเลยแม่ง รีบเล่นมุกไปไหนเนี่ย นี่ครับ นี่อันเนี้ยBull's Eye รออัปเกรดตั้งนานเนี่ย Bull's Eye นี่ มาแล้วชุดนี้ยังไงผมต้องจัดแน่นอนเอาชิบหายไม่ลดราคากูจบเลยแถมไม่คว้างไพ่แล้วด้วยเป็น Bull's Eye นะครับ มาดูตัวอย่าง skill กันเลย แม่นอยู่แล้วด้วยผู้ไม่เคยพลาดเป่า ดู skill หนึ่งครับของ Blue Eyes White Dragon นะครับ เดี๋ยวชุดนี้ถ้าใครไม่อ่าน comic นะครับเป็นชุดช่วง Dark Avenger ตัวนอร์แมนสร้าง Avenger ใหม่ขึ้นมาแต่เอาตัวร้ายมาเป็นสมาชิกก็เลยผันตัวเป็น Iron Man หลายตัวก็เลยจะเอาชุดตัวดีมาใส่ก็นี่ไง Blue Eye Dark Avenger skill หนึ่ง ไม่เพิ่มอะไรเข้าไปหน่อยเหรอว่าแพด เอา3 เต็ม 10แล้วกัน skill 2ครับ เฮ้ยตัวก็ประมาณนี้แหละมันต้องมีลีลาการยิงหน่อย เอ้ยนี่10เต็มเลย ผมรออะไรแบบผมรอเห็นอะไรแบบนี้มานานมาก skill 3ครับอันนี้ให้เดานะยิงขึ้นฟ้าธนูตกลงมาปักหัวเข่า นั่นไงกูกะแล้ว แต่อย่างว่าแหละตัวใช้ธนูอ่ะมันก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะ4 เต็ม 10แล้วกันครับผม skill 4นะครับ โอ้โหอุ้ยอุ้ยไฟลาดพื้นเอ้ยอันนี้เกินคาดอันนี้เกินคาด8 เต็ม 10ครับอันนี้เกินคาดเกินคาด skill 5ครับ อุ้ยโอ้โห Force Archer ใน Cabal ใช่ไหม skill แบบเนี้ย ฟึบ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 โอเคครับผม8 เต็ม 10ครับอลังการงานสร้างดี skill 6เลยดู skill 6ฮะอ๋อเรียกเพื่อนมาช่วยเอ้ยโอเค10 เต็มครับโอ้โหดูมีอะไรมากกว่ามีอะไรใช่ยังระเบิดไม่เสร็จเลยนะ สุดยอดหมดแล้วเหรอหมดแล้วโอเคโอ้โหแผ่นนี้อย่างยาวฮะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับแพท Dark Avenger ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ